มาทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะพามาทำเส้นเล็กคลุกซอสใส่กากหมูบึ้มบึ้มกินกันเรื่องของเรื่องเลยนะ คือเมื่อคืนดูคลิปพี่แพรเคพีตลอนแหละเขาทำแล้วมันดูแบบทำง่ายมากคือใช้ของไม่กี่อย่างเองวันนี้คือรีบตื่นไปตลาดแต่เช้าเลยค่ะ
<laughs> ไปซื้อกากหมูกากหมูซื้ออะไรมาแล้วก็ซื้อลูกชงลูกชิ้นนะ
ใช่แบบมาเจียวกระเทียมเองแต่เช้าเลย
<laughs> พวกซอสที่เราใช้ก็จะมีประมาณแค่นี้เองนะทำง่ายๆเนาะ
ใช่
ผสมให้ดู
นี่ซีอิ๊วดำไปค่ะหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็อันนี้เป็นซอสหอยนางรมสี่ช้อนโต๊ะเขาบอกว่าหนึ่ง
อ่า ประมาณสี่ช้อนแล้วก็อะไรต่อนะ
เป็นซอสปรุงรสสามช้อนโต๊ะ
อ่าซอสฝาเขียวซอสฝาเขียวสามช้อน
ใช่ ซอสพริกเขาบอกว่าใส่ไปสองช้อน
อ่าซอสพริก
แล้วก็น้ำส้มสายชูอีกหนึ่งช้อนค่ะ
อันนี้คือแกะเขาเลยนะเนี่ย
ก็คือทำอุ้ยทำตามเขาเลยไม่เป็นไรเราชอบแบบรสจัดจ้านอยู่แล้วนี่แล้วเขาก็จะมีใส่เป็นพริกป่นกับพวกถั่วคั่วกับน้ำตาลอะไรเงี้ยแต่เห็นพี่แพรเขาใส่สองช้อนแต่เราชอบกินแซ่บๆเราขอสามเลยละกัน
<laughs> อ่าประมาณนี้ เออใส่ไปพริกป่นอันนี้เพียงพริกป่นนะจ๊ะ
นี่
ใครไม่ชอบกินเผ็ดอย่าทะลึ่งใส่เยอะเด้อ <laughs> อ่าประมาณนี้อ่ะสองช้อนครึ่งอ่ะแล้วก็อะไรนะน้ำตาล
อ่ะอ่ะประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะ แล้วก็น้ำตาลคือเราไม่ชอบกินหวานมากพี่แพรเขาใส่ช้อนครึ่งเราเอาประมาณช้อนหนึ่งไปอ่า
อ่าประมาณนี้
อ่ะอีกนิดนึงโอเค
อันนี้เออประมาณนี้กะกะเอาเขาให้ใส่น้ำต้มสุกด้วยนะน้ำต้มสุกสาม่ช้อนเนาะอ่าประมาณนี้ให้มันแบบเจือจางนิดนึงให้
ใช ใช่ ให้มันแบบพอคลุกคลิกอะไรอย่างงี้นี่เห็นไหม
อ่าคนออกมาก็น่าจะประมาณนี้นี่ดูดูให้ดูความข้นของซอส
ของเรามันคือข้นมากเพราะอะไรเพราะเราใส่พริกเยอะไงเธอเราชอบกินแบบแซ่บๆจัดจ้านให้ดูนี่
เออ <laughs> เออ texture นี่ทำขายได้เลยนะเนี่ยเออเปิดไลน์ในหมู่บ้านหน่อย
เดี๋ยวเปิดผ่านแอป Delivery ก่อนเนาะ
<laughs> ใส่เส้นเล็กลงไปเลยจ้าลวกมาร้อนๆอู้
โอ้โห
โหเธอใส่เยอะจัง
เอาเธอทำกินเนาะใช่นี่นี่กระเทียมเจียวหอมๆจ้า
<laughs> กินอิ่มเหรอ อ่าอันนี้ละเจียวเองนะจ๊ะทุกคนบอกก่อนนะ
ใช่ โอ้โหความข้นครากเป็นไง
โอ้ดูดิดูดิ
น้ำซอสเคลือบเส้นเธอ
เหมือนที่เขาขายเลยอะแม่
ใช่ก็บอกแล้วว่าเดี๋ยวเปิดขายแล้ว
เออ
ดูดู
นี่จะบอกว่าไอ้เส้นนี้เราใช้ตาดอกบัวนะก็คือเห็นเขาฮิตกันอะ ก็อะไรที่ฮิตก็คือหยิบมาหมดอะ
คือเคยกินแล้วมันแบบเหนียวนุ่มไงเส้นตาดอกบัวชอบ
เออนี่นี่ให้ดูดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาให้ดูเส้นตาดอกบัวอ่าโอ
อ่ะเธอดูนะ โอ้โหดูค้วามเส้นเคลือบเนี่ย
โรยไปเลยจ้ะแม่เอ
เออโรยทั่วๆแบบนี้นะ
อ อ่าคลุกเลย
อุ้ยเธอเหมือนตามร้านเลยมาไฮไลท์ของเราก็คืออันนี้เลยจ้ะแคบหมูกรอบกรุบกราบคือโชคดีมากเมื่อเช้าไปตลาดแล้วแบบเขาเพิ่งทอดมาใหม่ๆอ่ะกรอกใส่ถุงอ่ะเนี่ยเนี่ย
เออ อันนี้คือทอดแล้วเขาทอดหน้าร้านเลยนะเดี๋ยววันหลังจะว่าจะไปถ่ายร้านเขาอยู่
อันนี้เดี๋ยวลองกินชิ้นเล็กให้ดูนะ อืม
อือหือ
อันนี้ก็คือ surround มากเหมือนยังกับติดลำโพง
โอ้ยดูดินะ
โอ้ย ฉ่ำทุกอนูค่ะไป
ไป ไปฮะ อือหือและเส้นนี้เขาเหนียวด้วยนะเธอ
อืม
ดูดิอือหือ
ดูดิดูความฉ่ำดิ
เออให้ดูใกล้ๆนะ
เอาจริงป่ะ รสชาติเหมือนกินที่ร้านเลยขอลูกชิ้นกับแคบหมูหน่อย
เอาไปฮะ อื้อหือแม
อื้อหื
่
อ
โคตรยั่ว บอกเลย คนถ่ายยังหิวอะ
เธอเอาจริงปะเราสามารถเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวได้แล้ว
จริงเหรอ
ใช่เนี่ย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
แสดงว่าสูตรพี่เคพีตะลอนแหลกนี่เอาได้นะ
อร่อย
ใช่ไหม
ใช่
อือหือ
อืม
เออมันก็ไม่ได้ทำยากขนาดนั้นนี่หว่า เห็นเขาทำขายอะเนาะ
อืม
อือหือ โคตรทีเด็ดบอกเลย
อืม
ถ้าเธอกินหมดนี่เธออิ่มยันพรุ่งนี้ <laughs> เส้นคือเยอะมากนะโอ้โห
เนี่ยดูความนุ่มเหนียวนุ่มอ่ะดูยืดได้ขนาดนี้เลยจ้ะ
เออ ไปฮะ ไปฮะ
ไปค่ะ
จวด
อือหือ
อือหือ
แล้วรสชาติอ่ะคือเหมือนที่เขาทำขายกันเลยเธอคือเราทำตามสูตรเขาแบบเป๊ะๆเลยนะอย่างเราชอบเผ็ดหน่อยเราก็คือปรุงเผ็ดเพิ่มเอาจริงแบบไม่อวยคืออร่อยมาก
อ่า เอาไปไปไปแม่
ไป
อือหือ ลูกชิ้น <laughs> ลูกชิ้นเอ็นหมูลูกใหญ่มาก
ใหญ่ไปหมดเลยค่ะทั้งชามทั้งเส้นทั้งลูกชิ้นแคบหมู
<laughs> เออไปฮะ
ค่ะ
อือหือ
อื้อหือ
กินก๋วยเตี๋ยววันละหม้อ เออ พี่เลี้ยงไหวอยู่หรอกถ้ากินก๋วยเตี๋ยวอะ <laughs> เส้นมันถูก
ไม่เลี้ยงก็ต้องเลี้ยงค่ะ
<laughs>
โอ้โห
อือหือ อื้อหือ
เส้นเขาเหนียวนุ่มจริงแคบหมูก็โคตรกรอบ
อืม เอาจริงนะ ไม่ต้องปรุงเพิ่มแล้ว
บอกแล้วอร่อยจริง
อร่อย ปากพี่เลอะหมดแล้วมั้งเนี่ย เหนียวอะ <laughs> เออ
<laughs> มันเผ็ดนะเธอ
อร่อยว่ะ ติดใจขออีกคำหนึ่งไป
อ่ะไป
อืม อือหือ
ไปทุกคนเดี๋ยวเราขอตัวกินต่อก่อนแล้วถ้าใครแบบอยากทำนะเดี๋ยวเราทิ้งส่วนผสมไว้ให้ดีกว่าเนาะคือจะบอกว่าทำง่ายจริงเนี่ยไป
เออ อื้อหือ แคบหมู ชิ้นใหญ่จัด <laughs> กับเส้นน้ำซอสเคลือบแบบนี้เด้อ
อืม ใช้เส้นเล็กตาดอกบัวนะนุ่มมาก
ใช่ อันนี้เขาไม่ได้สปอนนะบอกก่อน <laughs> คือเราซื้อมาใช้กินแล้วอร่อยแล้วบอกอะ
อืม
เออ อื้อหือ จะเสร็จกี่โมง ขอกินบ้างดิ
มาทำใหม่จ้า
<laughs>